เพื่อนๆครับ นี้ผมก็จะมา บอกตำแหน่งของการที่เรา จะเติมน้ำฉีดกระจกนะเพื่อนนะ อันดับแรกเนี่ยรถมันต้องปลดล็อกก่อน นะ อันดับแรกเนี่ยมือเปิดเนี่ยต้องปลดล็อกก่อนนะ เราถึงจะสามารถมาที่ตำแหน่งนี้ได้นะเพื่อนๆนะ มันอยู่ตรง บริเวณ แก้มหน้าฝั่งซ้ายนะฝั่งผู้โดยสารนะเพื่อนก็กดไปมุมขวาไป อาจจะต้องใช้น้ำหนักมือหน่อยนะแรงๆนะ เพื่อนจะเห็นไหม เป็นช่องเนี่ย จะมีสัญลักษณ์ของน้ำฉีดกระจกอยู่นะ ก็เราก็เติมลงไปในช่องนี้เลย นะก็ประมาณนี้เอง ง่ายๆนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่รู้เนี่ยอาจจะหาตำแหน่งอาจจะยากหน่อย นะก็แล้วก็เติมเสร็จก็ปิดล็อกเข้าไป นะถ้าสมมุติเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย รถเขาล็อกไปแล้วเนี่ยนะเราก็อาจจะ ไม่สามารถเปิดได้นะเนี่ย กดแรงเท่าไหร่ก็ไม่ออกนะ ก็แนะนำว่าอันดับแรกก็ต้องกดฝั่งซ้ายก่อนแล้วกัน นะ ก็ประมาณนี้นะ กับ EQS นะครับ Body B297 นะ